สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆครับผม ผ่านทางช่องสมหมาย ชาแนล ทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันครับผม วันนี้นะครับผมเดินทางมาอยู่ที่บ้านยางหมู่สิบแปดนะครับ มาชมเครื่องเสียงครับผมเจ้าดัง ของทีมงานหมู่ห้าครับผม นี่ฮะ เป็นเครื่องเสียงของอาจารย์หนุ่ยครับผม อาจารย์หนุ่ย เจ้านี้ออกงาน เดือนละสี่ห้าครั้งครับผม เรียกว่าจุๆกันเลย เป็นตู้ลำโพงสูตรคาราบาวครับผม ลำโพงสิบแปดนิ้วตู้ละสองดอกนะ หันหน้าชนนะครับผม ตู้ละสองดอก ดอกลำโพงก็จะเป็นดอกของ เจ บี พันแปด ครับผม สิบแปด นิ้วนะ เสียงกลางเป็นดอกแปดนิ้ว สามตู้ แล้วก็ดอกสิบสองนิ้วนะครับผม สอง สองตู้นะฮะ นั่งร้านตั้งสามชั้นด้วยกันนะพี่น้อง อาจารย์หนุ่ยนี่ก็รับงาน เรียกว่าราคากันเองครับผม มีการมีการครับบ้านยาง ติดต่อกันได้ครับ ด้านหลังจะเป็นแผ่นเพจครับผม นี่เสียบสเปคคอนนะ ตู้ด้านบนเพิ่งสั่งทำได้หนึ่งปีครับผม นี่ ด้านล่างประมาณเจ็ดปีได้ครับ เป็นเครื่องเสียงที่เก่าแก่อีกอีกเครื่องครับผม อยู่ประจำ ทีมงานบ้านยางครับผม เดี๋ยวพาไปชม ชุด power นะครับผม ของทีมงาน หนุ่ยซาวบ้านยาง power จะเป็น power ประกอบครับผม เป็นหน้าคราวนะ หน้าคราวสองแท่นด้วยกัน แล้วก็มีหน้าสีดำครับผม อีกสองแท่น มิกก็จะใช้ของ เอลโต้ ครับผม สี่ Channel นะ มิกตัวนี้พลังเสียงเอฟเฟกต์นะครับผมไพเราะมากนะ ระบบไมค์ก็จะใช้ Pro Eurotech นะครับผม ตองเจ็ด ครอสก็จะใช้เป็น ดี พี เอ็กซ์ นะพี่น้อง สามทางด้วยกัน รองเสียงก็ใช้ Accord นะ ปลั๊กไฟใช้ Pro Eurotech นะ นี่ก็เป็นระบบเสียงคร่าวๆของทีมงานหนุ่ยซาวบ้านยางครับผม พี่น้องท่านใดนะครับผม สนใจอยากให้ทางช่องไปถ่ายคลิปลง YouTube นะครับผม สนใจก็ทักทายมาทาง Facebook สมหมายซาวนะ นี่พี่น้องท่านใดสนใจก็เรียนเชิญได้ครับผม ไม่ต้องเสียค่าน้ำมงน้ำมันนะครับผม ไปถ่ายให้ฟรีๆนะฮะ โฆษณาให้พี่น้องฟรีๆนะครับผม ฝากเข้ามาแล้วช่วยกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผม ให้เป็นกำลังใจทางช่องนะฮะ